สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับพีคในช่อง The Peak ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะพีคก็จะมารีวิวสินค้าของแบรนด์ RAREBEAUTY ค่ะทุกคน ซึ่งแบรนด์นี้นะคะก็เป็นของ SELENA GOMEZ นั่นเอง ซึ่งเปิดตัวมาได้ 1 ปีแล้ว และหลังจากนั้นนะคะก็ SELENA ก็ได้ส่งแบรนด์นี้เข้าไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็สามารถช้อปปิ้งได้ที่ Sephora เลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปพูดถึงการรีวิว ตอนนี้นะคะ Sephora เนี่ย ใครที่ยังไม่เคยใช้งานหรือยังไม่เคยสมัครสมาชิกแต่อย่างใดก็ไปสมัครสมาชิกกับ Sephora นะคะ ได้ส่วนลด 10% โดยใช้โค้ดใต้คลิปของพีคนะคะทุกคน พีคจะใส่โค้ดไว้ให้เนาะ แล้วก็เอาไปใส่เวลาเราช้อปปิ้งเราก็จะได้ส่วนลด 10% แถมยังได้ของแถมด้วยนะ ก็ลองไปใช้ดูจ้า มาต่อกันค่ะ เราจะมารีวิวกันเลยนะคะ ของที่พี่เอามารีวิวนั่นก็คือ lip ค่ะ ของ RAREBEAUTY ทุกคนอย่าคาดหวังนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้เจอทุกแบบอะทุกเซตของ RAREBEAUTY ไม่ว่าจะเป็น ไฮไลท์ ลิปสติกแบบเนื้อนู้นเนื้อนี้ หรือรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย foundation ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่ช่องใหญ่นะคะ เราไม่มีทรัพย์ขนาดนั้นนะคะ ในการ ซื้อของมารีวิวเยอะ โอเค กลับมาค่ะทุกคน กลับมาที่ RAREBEAUTY นะคะ ซึ่งพีก็ได้ซื้อแบบเป็นเซต ซึ่งพีก็สั่งมาจาก Sephora แล้วมันก็เหลือสีอยู่แค่สีเดียว แล้วก็เป็นเซตสีนี้นั่นเอง ซึ่งที่พีคตัดสินใจเลือกมาเนี่ย ไม่ใช่เพราะมันเหลืออันเดียวนะเว้ย แต่มันเป็นเพราะว่าพีคยังไม่เคยมี lip สีนี้ ก็เลยอยากลองว่ามันจะเข้ากับตัวเองไหม ก็เลยเอาวะ เอาก็เอาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อมาเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา test กันว่าเนื้อ lip ของเขาจะเป็นยังไง คือต้องบอกก่อนว่าที่ต้องรีวิว lip เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบ lip มาก คือเป็นคนที่ขาด lip ไม่ได้ รองพื้นมีอันเดียวได้นะคะ แป้งมีอันเดียวได้ อายแชโดว์มีอันเดียวได้ blush มีอันเดียวได้ แต่ lip คือไม่ได้ lip คือกูต้องมีหลายๆอัน ไม่รู้เป็นไร เรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ RAREBEAUTY ก่อนนะคะ Rare เนี่ยเขาก็แปลตรงตัวเลยนะคะว่าหายาก ส่วน Beauty ก็แปลว่าความสวยความงามค่ะ ก็พูดง่ายๆก็คือความสวยที่หายาก ซึ่ง คอนเซปต์ของความสวยที่หายากในของ SELENA ก็คือความสวยที่เป็นตัวเองค่ะทุกคน การได้เป็นตัวเองนั่นเป็นความสวยที่หายากมากๆ เพราะคนเราอ่ะชอบแบบไม่ค่อยพอใจในตัวเองสักเท่าไหร่ ซึ่ง SELENA นะคะก็ทำแบรนด์เนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนอ่ะยอมรับในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะชอบแต่งหน้าลุคไหนเท่เปรี้ยวหรือสวยใสอะไรต่างๆนานาก็จบที่ RAREBEAUTY ค่ะทุกคน อะไรแบบนี้นะคะคอนเซปต์ของเขา โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ เรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่ก็น่าจะเป็น lip gloss แหละ ส่วนนี้ก็จะเป็น lip balm เดี๋ยวเรามา test เนื้อ lip ให้ดูก่อนเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ โอ้ยมันดูเหมือนแบบว่าจะเป็นแบบดูเป็นหนาๆนะ แต่พอทามามันเป็นแบบเนี่ยอ่อนๆ สวยอะทุกคน เนื้อเขาจะมีความเหนียวหนืดมาก กลิ่นก็ไม่ได้แย่ กลิ่นมีความหอมดอกเหมือนกลิ่นดอกไม้อ่อนๆนะทุกคน ต่อไปนะคะ เรามาดู lip balm กันค่ะ โอ้ my god ทุกคน คือพี่ไม่เคยมีสีนี้จริงๆอะ ก็เลยอยากลองอะ แล้วดูดิ กูจะตุยไหมอะ <laughs> ในความมั่นหน้าที่ยอมซื้อมา โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ที่ปากกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ พี่ก็ ไปลบปากมาเรียบร้อย พี่จะทาตัว balm lip balm ตัวนี้ก่อนนะคะ ลงไปก่อน แล้วก็จะทากอทับอีกทีนึง ก็มาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสวอตไปเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนนี้นะคะพี่ก็จะมาสรุปแบบรวมๆให้เลยละกันเนาะ ก็คืออยากจะบอกว่ามันดีดีมากนะ คือใดๆก็คือเนื้อ lip ของเขาคือดีมาก นุ่มลื่นดีอะชอบ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นนะคะ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจ เพราะว่ามันไม่ได้มีกลิ่นเหม็นหรือจนรับไม่ได้นะคะ คือมันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นหอมดอกไม้ซะมากกว่า ก็เลยชอบ ส่วนใครที่ไม่ชอบ lip ที่มันเหนอะปากก็ลองดูเป็นเนื้ออื่นดูนะคะของแบรนด์นี้ ก็ลองเข้าไปช็อปได้ที่ Sephora ค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดที่พีคทิ้งไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะ จะได้ส่วนลด 10% ซึ่งคลิปนี้นะคะพีคก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อยากบอกรวมๆค่ะ ใดๆก็คือชอบ มันก็ดี โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน